สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการคนเด่นราชภัฏในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ คุณศาสตราจารย์ดรสมชายรัศมี และรองศาสตราจารย์ดรมณีเหมทานนท์สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตเข้าสู่คำถามก่อนนะคะ อะไรคะคือรางวัลหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้คะ
เอ่อแรงบันดาลใจที่ทำให้ก้าวมาจนกระทั่ง เอ่อเรียนมาจนกระทั่งได้รับ เอ่อเรียกภาษาชาวบ้านว่าปริญญาเอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีความมีความมีทัศนคติส่วนตัวว่า สังคม นะครับและองค์ประกอบในสังคมก็คือคนทุกคนเนี่ยควรจะแสวงหาความรู้ตลอดเวลาตลอดชีวิตนะฮะ
ค่ะ
เมื่อทุกคนมีความรู้มีความเข้าใจ นะครับ คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับทรัพยากรที่มีคุณภาพในสังคมและจะทำสังคมให้ ให้เป็นสังคมที่ที่ดีนะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกนะพูดอะไรก็เข้าใจกันง่าย
ค่ะ
ดังนั้นการแสวงหาความรู้เป็น สิ่งที่จำเป็นนะผมนี่อายุมากนะครับแต่ก็ยังเรียนอยู่และก็เรียนจนประสบความสำเร็จนะครับนี่คือทัศนคติ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะส่วนท่านล่ะคะ
แรงบันดาลใจก็คือเมื่อ มาเป็นครูครั้งแรกที่วิทยาลัยครู ก็มีความใฝ่ฝันที่จะเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ในแวดวงระดับอุดมศึกษาเนี่ย จำเป็นอยู่ดีจะต้องพัฒนาตัวเองเสมอ หลังจากจบปริญญาตรีแล้วก็ใฝ่ พยายามใฝ่รู้ใฝ่เรียน มาเรียนปริญญาโท ก็คิดว่าคงจะพอแล้วมั้งในระยะหนึ่งแต่พอตอนหลังมาเนี่ย โลกมันก้าวหน้าไปมากขึ้น การศึกษาก็ยกระดับสูงขึ้น อีกทั้งมหาลัยเองก็สนับสนุนให้บุคลากรมีการศึกษาสูงขึ้นไป หลังที่ท่านอธิการ สุพลวุฒิเสนอดีตอธิการของบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยท่านมีหลักการอยู่สำคัญประการหนึ่งว่า ครูบาอาจารย์ในบ้านสมเด็จเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความก้าวหน้าทางวิชาการ หรือที่เรียกว่า มีความทันสมัยอยู่เสมอหรือ ให้ชัดลงไปอีกก็คือมีความเป็นปัจจุบัน ก็หมายความว่า ครูบาอาจารย์ต้องมีความรู้ที่กว้างขวางลุ่มลึก และก็ชัดเจนต่อโลกปัจจุบันเพื่อให้ทันต่อกระบวนการเรียนการสอนอันเป็นผล นำไปสู่การพัฒนา การศึกษาตลอดจนผลผลิตของมหาลัยให้มีคุณภาพ ดังคำขวัญของ เอ่อ มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่ว่า บ้านแห่งความสำเร็จบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับผม ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผลผลิตของมหาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่
ค่ะ
ฝ่ายบริหารอยากจะผลักดันให้อาจารย์ได้มีคุณวุฒิสูงๆขึ้นไป น้องๆช่วงหลังก็เช่นเดียวกันกำลังสร้างสรรค์และก็พัฒนาให้บุคลากรมีความรู้สูงเช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ ค่ะส่วนประเด็นที่สองนะคะระหว่างที่ท่านทั้งทำงานแล้วก็ศึกษาเนี่ยท่านได้พบอุปสรรคอะไรบ้างคะที่ทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะหมดกำลังใจท้อแท้นะคะและท่านมีวิธีการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนี้อย่างไรคะ
ก็สำหรับผมนี่ความท้อแท้ไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามุ่งมั่นอยากจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยก็คือว่าเนื่องจากมาเรียนตอนที่เรามีหน้าที่การงานแล้ว แล้วก็มี ภาระมีตำแหน่งทางการบริหาร ดังนั้นเนี่ยหน้าที่การงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการบริหารเวลาบ้างนะครับ
ค่ะ
ทำให้จบ อาจจะใช้เวลามากสักนิด แต่ก็จบนะครับ ในเรื่องของของ การเรียน นะครับ การแสวงหาข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะเอามาทำบัณฑิตนิพนธ์อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ย คิดว่าไม่ ไม่มีปัญหาที่เป็นอุปสรรคจริงๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ก็คือเราวางแผนที่จะหาข้อมูลเอามา ทำทุกอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นกล่าวได้ว่าสำหรับผมแล้วอุปสรรคน้อย ยกเว้นเรื่องของ การบริหารเวลากับ การเรียนกับการทำงานเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
คุณครับ
ค่ะ
ส่วนความคิดเห็นของผมเนี่ย ก็มีอยู่สองสามประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าเนื่องจากการเรียน ที่ศึกษามาในหลักสูตรของที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเรียน นอกเวลาที่เรียกว่าภาคพิเศษ คือเรียนไปแบบชาวบ้านที่เข้าใจคือเรียนไปทำงานไปด้วย ก็อาจจะเป็น มีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องกระบวนการทำงาน แต่ถ้าว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานวันเสาร์อาทิตย์เรียน คือพูดง่ายๆว่าทั้งเจ็ดวันเนี่ย
ไม่มีวันหยุดเลย
มีภารกิจอยู่ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นวัฏจักรของเวครูเราแต่เดิมแล้วก็มารัฐ สถาบันราชภัฏ และก็มหาลัยราชภัฏก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพราะเราทำงานกันเจ็ดวัน เป็นเรื่องปกติ ปัญหาอื่นๆก็อาจจะเป็นปัญหา เรื่องครอบครัวเล็กน้อยเช่นไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว ปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนก็มีเล็กน้อย เนื่องจากต้องเตรียมตัวและก็ ต้องดูแลงานของนักศึกษา ท่านนั้นยังไม่พอเราเองก็ต้องต้องมีงานอีกด้วยเพิ่มพูดง่ายๆมีปริมาณงานเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้มันก็ ช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาแต่ช่วงหลังๆก็ คลายตัวลงไป การเรียนก็ทำให้เกิดความ สุขมีความสุขในการเรียนไม่ค่อยมีปัญหาในการเรียนมากเท่าไหร่ นี่คือ กระบวนการเรียนแบบภาคพิเศษซึ่ง เราก็สนุกกับการเรียนมากได้ไปดูงานต่างประเทศต่างประเทศก็คลายคลายปัญหาไปได้มากได้ไปเปิดหูเปิดตาปัญหาที่รุมเร้าในใกล้ๆตัวก็หายไป สรุปแล้ว การเรียนในระบบนี้ที่บ้านสมเด็จได้ดำเนินการมาเนี่ยมีปัญหาน้อย ไม่ใช่ไม่มีมีแต่มีน้อยแต่มีความสุขกับการเรียนมากครับผม
ค่ะ และท่านมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะ
เอ่อปรัชญาในการดำเนินชีวิต ของผมเหมือนกับที่ผมได้ได้ ได้ให้คำตอบเมื่อสักครู่นี้คือว่าแสวงหาความรู้ตลอดเวลา
อืม
ทุกวันนี้ยังแสวงหาความรู้ตลอดเวลาทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองรู้ไม่พอแล้วก็ แสวงหาความรู้ตลอดเวลา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อยากให้สังคมได้ฟังตรงนี้แล้วก็ ปลูกฝังให้เยาวชน คิดอย่างนี้แสวงหาความรู้ตลอดเวลา พอฉลาดแล้วพูดกันได้ง่ายๆ ครับ
ค่ะอืมค่ะท่านนะคะ
ในส่วนตัวผมเนี่ย ในเชิงปรัชญาชีวิตเนี่ย แน่นอน ความเป็นครูน่ะมันมีความมุ่งมั่นสูง เพราะเนื้อแท้ของความเป็นครูก็คือเป็นตัวอย่างให้กับคนในสังคม การที่ผม ได้เรียนอย่างนี้ขึ้นมาและมีความพยายามเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวผมอย่างเดียว อย่างน้อยๆก็ครอบครัว ลูกหลาน เพื่อนฝูง ตลอดจนญาติญาติซึ่งรอบคนรอบข้างคนนี้เขาก็ยินดี ดีใจที่เราได้ เรียนระดับนี้แสดงให้เห็นว่า เราเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ เป้าหมายในชีวิตของผมไม่ใช่ผมหวังผลของผมคนเดียวแต่ผมหวังเพื่อ คนในชุมชนสังคม ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาแม้ผมจะเกษียณอีกภายใน สองสาม ปีข้างหน้าแต่ผมก็ภาคภูมิใจนี่ขณะนี้เวลานี้เพื่อนฝูงที่ คบหาสมาคมกันมาตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ดีใจเขาอาจจะดีใจมากกว่าผมด้วยซ้ำไป นี่คือตัวอย่างอยากจะเป็นต้นแบบต้นฉบับให้กับลูกหลานตลอดจนนิสิตนักศึกษาซึ่งขณะผมสอนหนังสือนี่ผมก็โชว์ตัวตลอดผมก็ยังเรียนอยู่นะอายุขนาดนี้ยังเรียน
ค่ะ
นักศึกษาก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในสายตาของเขาเขามีความ มีแรงบันดาลใจสิ่งนี้ผมปรารถนามากอยากให้สังคมไทยเราได้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่หา โลกปัจจุบันเราอยู่นิ่งไม่ได้ ครับผม
ค่ะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านทั้งสองนะคะช่วยฝากข้อคิดแล้วก็คำอวยพรแก่บัณฑิตที่ได้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ด้วยค่ะ
ก่อนก่อนผมจะฝากข้อคิดเนี่ยผมอยากฝากอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อยากให้สังคมไทยนะครับ ได้เห็นว่าการจัดการเรียนการสอน ของ ระบบระบบของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในปัจจุบันนี้เนี่ย ระบบการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย เป็นระบบที่มีคุณภาพสูงมาก
ค่ะ
สิ่งที่ เป็นจุดเด่นนะครับมากกว่ามหาวิทยาลัย มากกว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆ ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยทั่วประเทศทั้ง สี่สิบ แห่งเนี่ย ใกล้ชิดกับ ใกล้ชิดกับท้องถิ่น มากสามารถที่จะสื่อเอา ความรู้นะครับสื่อสารเอาความรู้จากท้องถิ่นขึ้นมาเอาความรู้จากสากลลงไปหาท้องถิ่น ทำได้ง่ายนะครับแล้วก็อยู่ติด แล้วทั้ง สี่สิบ แห่งนี้จะเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันทั้งหมดดังนั้นองค์ความรู้ต่างๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย ได้ก่อให้เกิดขึ้นมาแล้วกระจายลงสู่ท้องถิ่นเนี่ยจะกระจายไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก ในปัจจุบันนี้ยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยเครือข่ายของเราเนี่ยท้องถิ่นไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วด้วย อาเซียนทั้งสิบประเทศบวกจีนนะครับก็ถึงแล้วนะครับสร้างเขาเรียกว่า
ค่ะ
เครือข่ายการส่งเสริมทางการศึกษา เรามีการส่งเสริมทางการศึกษาร่วมกันหมดเลยนะครับดังนั้นประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งหมดเนี่ย สูงมากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับขอให้ไว้วางใจในการจัดการเรียนการสอนของเรา แล้วก็ที่จะฝากให้กับบัณฑิตก็คือว่าท่านทั้งหลายเนี่ยซึ่งกำลัง ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับจงตั้งใจแล้วก็แสวงหาความรู้ไม่รู้จักสิ้นสุดนะครับช่วยเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมไทยทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับพัฒนาไปในถูกที่ถูกทางอย่าถูกคนมอมเมาให้ให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับนะฮะ
ค่ะ ท่าน
ก็มีความคิดเห็นคล้ายๆกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมชายนะครับ ที่ชี้เห็นว่าสังคมไทยเราเดี๋ยวนี้เราต้อง ตั้งหลัก ตั้งมั่นและมีแรงบันดาลใจให้มาก ท่านบัณฑิตทั้งหลายท่านยังเป็นคนหนุ่มสาวยังมีความหวัง การข้างหน้ายังมีสิ่งท้าทายมากมายและที่สำคัญที่สุด ท่านเป็นปัญญาชน เป็นผู้มีความรู้ มีความรู้ การไม่เห็นแก่ตัวการไม่เอาแต่ได้การยอมเสียสละให้กับสังคมส่วนรวมนั้นจะเป็นสิ่งที่ มีเสน่ห์ที่สุด
ค่ะ
หวังว่าบัณฑิตที่จบไปคงจะไปสร้างสรรค์สังคม ดำเนินการชีวิตและมีความก้าวหน้าในชีวิตตลอดไป และก็ เพื่อสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติและเจริญสืบไปท่านเป็นทรัพยากรบุคคลรุ่นใหม่ ที่ชาติเราได้ทุ่มเท มุ่งมั่น เพื่อความหวังเหล่านั้น คนรุ่นผมรุ่นอาจารย์รัศมีเปรียบเสมือนคลื่นลูกเก่าที่จะขึ้นชายหาดแล้ว เขากำลังก่อตัวเป็นคลื่นลูกใหม่ก็อยากให้คลื่นลูกใหม่ได้มองความสำคัญของชาติบ้านเมืองเป็นหลัก อย่ามองตัวตน เป็นสำคัญให้มองสาธารณะและประเทศเราก็จะไปได้ไกลครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะนะคะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมชายรัศมีนะคะแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรมณีเหมทานนท์มากนะคะที่เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ คนเด่นราชภัฏวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่กำลังรับชมรายการคนเด่นราชภัฏในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏประจำเขตภูมิภาคกลาง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรติจากท่านปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ดรชุมพลกาญจนกำธรนะคะค่ะ และ ดรศิริกาญน์ โพธิ์เขียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้รับปรัชญาดุษฎีบัณฑิตค่ะจากทางมหาวิทยาลัย บ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
สำหรับผมนะครับเรียกผมว่าอาจารย์เฉินก็ได้นะครับดรเฉินนะครับก็ตอนแรกเป็น นักธุรกิจนะครับก็ทำงานเอกชนมาตลอดนะครับทีนี้เราเห็นว่า ราชภัฏบ้านสมเด็จเนี่ยมีการเรียนการสอนจากการจัดการเทคโนโลยีสนใจนะครับก็ตัวเองก็คิดว่าตัวเองอายุเยอะมากแล้วนะครับแต่เราก็ลองมาศึกษานะครับก็จากเราใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี
ค่ะ
นะครับก็มาใช้ตรงการทำ ดุษฎีนิพนธ์นะครับแต่ว่า รู้สึกยังไงรู้สึกประทับใจมากแล้วก็รู้สึกไอ้ที่ทำมาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะครับเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ท้อถอยนะครับแต่มาวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเนี่ยครับได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะครับแล้วก็สิ่งที่ทางราชภัฏให้เรานะครับบ้านสมเด็จเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ได้ให้แต่การเรียนการสอนนะครับ
ค่ะ
ยังให้ทั้งแนวคิดประสบการณ์นะครับสอนให้เราจับปลาเป็นนะครับมีการพาเราไปต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปปล่อยไว้ต่างประเทศนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราดำรงชีวิตอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะใช้วิทยายุทธที่ท่านอาจารย์สอนมาในในสาขาวิชาเนี่ยนะครับการจัดการเทคโนโลยีเนี่ยดำรงชีวิตรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็ภูมิใจนะครับในการจบการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตอันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนตัวดิฉันเองนี่ก็ภูมิใจนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราเองก็เป็นอาจารย์ที่มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่พัฒนา
ค่ะ
ตนเองนะคะแล้วเราจะเอาอะไรไปสอนลูกศิษย์เรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อก่อนอื่นเราต้องพัฒนาตัวเองนะคะอันแรกๆเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะเรียนราชภัฏ
ค่ะ
ดีไหมหลายคนสงสัยเหมือนกันนะหลายคนสับสนหรือว่าเราจะไปเรียนมหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะคะตัวเองก็ผ่านมหาวิทยาลัยใหญ่ๆมาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ลองดู
ค่ะ
ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแล้วพอเรียนไปจริงๆดีกว่าที่คิดเยอะมากมายก่ายกองนะคะคนไหนที่กำลังตัดสินใจเนี่ยคิดใหม่นะคะไม่ด้อยค่ะไม่ด้อยแน่ๆพี่เองก็จบจุฬาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ว่าไม่ด้อยกว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเยี่ยมเยี่ยมมากแล้วก็ได้ประสบการณ์อย่างที่อาจารย์จุมพลบอกนะเราได้ประสบการณ์ในเรื่องของเทคโนโลยีในสาขาของเราเนี่ยมากแล้วก็มาใช้ประโยชน์กับการสอนนิสิตของเราเนี่ยได้มากทีเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ เด็กก็ได้รับความรู้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าภูมิใจค่ะภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านทั้งสองอยากจะถามท่านว่าท่านทำยังไงคะถึงท่านได้จบปรัชญาดุษฎีบัณฑิตมาได้ถึงทุกวันถึงอย่างนี้ค่ะอยากให้ฝากถึงนิสิตไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าท่านมีการ เรียนอย่างไงอย่างเงี้ยค่ะ
ขอตอบก่อนเนาะ <laughs> เอาสบายๆก็คือเออจริงๆเนี่ยเราเราเราเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นเป็นเป็นผู้บริหารด้วย
ค่ะ
นะคะเอ่อเรียนด้วยแล้วสอนหนังสือไปด้วยทุกอย่างในเวลาเดียวกันหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เหนื่อยอยู่นะคะเหนื่อยอยู่แต่ว่า อย่างไรก็ตามเราก็สามารถที่จะจัดการ ไหนๆเราก็เรียนสาขาการจัดการเทคโนโลยีเราต้องจัดการชีวิตเราได้นะคะก็ทำชีวิตให้เราของเราให้มันมีความสมดุล
ค่ะ ค่ะ
นะคะครอบครัว นิสิตนักศึกษาของเรานะคะการทำงานของเราการเรียนของเรานะคะไม่ยาก
ค่ะ
ไม่ยาก
ค่ะ
เหนื่อยแค่ตอนทำ ดุษฎีนิพนธ์งานเขียนงานวิจัยเท่านั้นเองนะก็ใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
มากหน่อยนะคะแต่ว่าก็ก็
ค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา
ค่ะ
สำหรับตัวเองไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านมีไหมคะ
ครับสำหรับผมนะครับก็อยากจะฝากน้องๆนะครับเรื่องของการจัดการเรื่องเวลานะครับเรื่องของเอ่อเป้าหมายในชีวิตนะครับคือทุกอย่างที่เราฝ่าฟันมาเนี่ยนะครับผมเองก็มีกิจการส่วนตัวด้วยนะครับเป็นวิทยากรรับเชิญด้วยเป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะครับแต่เราก็จัดเวลาให้ให้ดีนะครับเราก็แบ่งเวลามาเรียนซึ่งการเรียนปริญญาเอกนี่เราก็ใช้เวลาที่เราเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าเราเราเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งซึ่งซึ่งจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จะให้กำลังใจพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับก็คือขอให้เซตเป้าหมายตัวเองนะครับนึกถึงวันที่รับปริญญาเนี่ยครับเดี๋ยวผมนึกแล้วเดี๋ยวผมจะปริญญาไปให้คนที่เรารักนะครับให้แม่เรานะครับท่านรอคอยพวกเรามาหลายปีเลยนะครับพูดแล้วก็ขนลุกนะครับก็เราก็นำส่งท่านให้นะครับกราบท่านนะครับอันนี้ก็คือมาเราก็จะหายเหนื่อยแล้วนะครับทีนี้ที่ถามว่าอุปสรรคระหว่างการการเรียนเนี่ยนะครับอยู่ที่ใจเราเท่านั้นนะครับถามตัวเองครับใจสู้หรือเปล่า สู้ไหมครับ สู้สู้นะครับถ้าเกิดใจสู้นะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นอุปสรรคเล็กนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆทุกๆคนนะครับ ครูครูเฉินเองก็เป็นครูเหมือนกันนะครับเคยเคยถามนักนักเรียนว่ามีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรนะครับได้รับคำตอบมารู้สึกหมดแรงนะครับหนูก็ไม่มีความเป้าหมายอะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับตรงนี้นะครับก็อยากจะขอให้เชิญชวนพวกเรานะครับเปลี่ยนสักหน่อยนะครับคิดคิดว่าเรามีเป้าหมายอะไรนะครับใฝ่ฝันนึกถึงสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่คนที่เรารักอยากได้นะครับท่านเซตเอาไว้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ใช้พลังใจนะครับทำมันไปถึงรับรองอุปสรรคจะเหลือเล็กนิดเดียวเอง นะครับเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะหนูก็จะนำไปใช้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็อยากทราบว่าท่านเป็นบุคคลภายนอกของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาท่านได้ทำ ผลงานอะไรไว้บ้างคะ
คือคือผมเป็นคนภายนอกแต่จิตใจผมเป็นคนภายในนะครับ
ค่ะ
ก็เรามีการทำงานวิจัยนะครับคือสิ่งแรกนอกจากก่อนถึงงานวิจัยเนี่ยนะครับผมก็มาช่วย สอนน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการจัดการบริหารธุรกิจนะครับผมทำเรื่อง computer network เรื่องของระบบคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ใช้ความรู้ที่เราเราทำธุรกิจมาเนี่ยนะครับมาแบ่งปันกับน้องๆในในสาขาวิชานะครับว่าว่าในมุมมองของนักธุรกิจเนี่ยต้องการบุคลากรแบบไหนนะครับอะไรที่เขาควรจะรู้อะไรที่เขาควรจะจะเสริมนะครับผมก็ในฐานะอาจารย์พิเศษนะครับก็ได้รับโอกาสจากทางทางราชภัฏบ้านสมเด็จนะครับให้เข้ามาแบ่งปันในส่วนนี้ก็ช่วยช่วยดำเนินการส่วนนี้มาปีนี้ปีที่ห้าแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของงานวิจัยนะครับดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยสอนให้เราทำวิจัยเป็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อื่นๆที่เราจะเป็นปัญหาหรือเราอยากจะทำอะไรเนี่ยนะครับกระบวนการในการเรียนของปริญญาเอกดุษฎีนิพนธ์หรือปริญญาโทก็ตามเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือสอนเรื่องของกระบวนการวิจัยนะครับเพราะเพราะว่าพวกเราเชื่อไหมครับตอนนี้ไม่ทราบอะไรถามใครครับ ถามมากูใช่ไหมครับ Google รู้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์บางทีก็ต้องถามมากูเหมือนกันแต่กระบวนการที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จนะครับของของชีวิตของโปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ที่กระบวนการจัดการมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นฝากพวกเราครับในกระบวนการเรียนของปริญญาเอกหรือปริญญาโทเนี่ย เรื่องของกระบวนการวิจัยนี่เป็นหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าใครก็ตามที่อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับศึกษาต่อกันนะครับที่เรามาเรียนรู้เพราะเราต้องเพราะเราไม่รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เราจึงต้องมาเรียนรู้ในสิ่งที่รู้ใช่ไหมครับเพื่อนำความรู้เนี่ยไปให้กับคนที่ไม่รู้ได้รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับมาศึกษาหาความรู้กันครับ
ค่ะ
เอ่อส่วนตัวพอดีพี่เป็นคนภายในมหาวิทยาลัยเองเนาะไม่เหมือนอาจารย์อาจารย์มาจากข้างนอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อพี่ขออนุญาตพูดในส่วนของที่พี่ดูแลบริหารจัดการเรื่องของห้องสมุดนะคะเอ่อห้องสมุดนี่ถือเป็นหัวใจ
ค่ะ ค่ะ หัวใจหลักค่ะ
ของการศึกษา นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับใดก็ตามตั้งแต่อนุบาลจนถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ระดับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ เอ่อพี่ใช้ <coughs> พี่ใช้วิธีการที่เอ่อเราร่ำเรียนมาจากเอ่อวิชาของเราเนี่ยการจัดการเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาใช้ในการบริหารจัดการในส่วนของห้องสมุดของเรา